แอนเดรียฟ้าใส Are you ready? เวลาสุดท้ายกันค่ะ
เหมือนความฝันที่อยู่บนโลกความจริง และเหมือนรอยยิ้มกำลังจะจางหายไป ได้เรียนรู้ทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามา และมันทำให้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ เวลาที่เราได้พบกัน มันคงเป็นโชคชะตาที่กำหนดไว้ ว่ารักเธอ นี่คือถ้อยคำบอกลาสุดท้ายที่เหลืออยู่ อย่าให้เธอลบเลือนไป อย่าเสียใจ จากวันนั้นจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณนะที่เราร่วมเดินกันมา และมันคงเป็นเรื่องราวที่ดีสุดแสนธรรมดา และมันคงเป็นความทรงจำที่สวยงาม อยากให้เก็บมันเอาไว้ในก้นบึ้งของหัวใจ เวลาที่เราได้พบกัน อยากให้เธอจดจำเรื่องราวเอาไว้ ว่ารักเธอ นี่คือถ้อยคำบอกลาสุดท้ายที่เหลืออยู่ อย่าให้เธอลบเลือนไป อย่าเสียใจ จากวันนั้นจนวินาทีสุดท้าย ว่ารักเธอ นี่คือถ้อยคำบอกลาสุดท้ายที่เหลืออยู่ อย่าให้เธอลบเลือนไป อย่าเสียใจ จากวันนั้น จนวินาทีสุดท้าย ว่ารักเธอ ทุกๆเรื่องราวที่เราได้พ้นผ่าน ไม่อยากให้เธอนั้นลืมไป อย่าเสียใจ จากวันนั้น จนวินาทีสุดท้าย อยากให้เดินต่อไปถึงแม้จะไม่มี ฉัน
แอนเดรียกับฟ้าใสค่ะ คือ แอนเดรียเป็น Filipino ค่ะ
ว้าว
ใช่ ฟ้าใสเป็น
คนไทยค่ะ คนไทยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ดีแบบอาริกาโตโกไซมัสตะ มุชิน่าญี่ปุ่นมาก เจอน้องๆที่ เอ็ม วี เวลาสุดท้ายค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ปอโทนะคะ แล้วก็เล่นในวงออเคสตรา Bangkok Symphony Orchestra นะคะ
เออ บราโว ฟ้าใส
หนูอยู่ม ห้าค่ะ โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรค่ะ
รู้แม่ เด็กมาก ก็หวังว่าน้องๆทั้งสองคนนะคะ จะได้โชว์ผลงานในแบบ ในวงการออเคสตราเมืองไทยอีกเยอะๆเลยนะคะรอดูผลงานนะคะ บ๊ายบาย
ครับ ทำไมถึงรับงานนี้ รับอนันดา
อ๋อเอาจริงๆตอนแรกคิดว่าเป็นนางเอก
อ้าวก็จริงว่า
ก็เลยรับ เพราะว่าเขาบอกพระเอกเป็นอนันดา อ้าวเอาจริงเทคสองคือจริงๆอ่ะคือต้นปีอ่ะเรามีสองใจไปแล้วใช่ไหมเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวปลายปีอ่ะเดี๋ยวหาแบบงานอะไรที่แบบว่าปิดจ็อบปิดจ็อบสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าถ้ามีงานชิ้นที่น่าสนใจจะรับก็คืออันเนี้ยเป็นแบบออเคสตราเลยแบบออเคสตราป๊อปแล้วล่ะแบบว่าเป็นหนังไทยที่เป็นเอ่อ company ไทยและจีนด้วยกันค่ะแล้วก็มีพี่อนันดาคือเป็นติ่งเขา ก็เรารู้สึกว่าแล้วดารานักแสดงในเรื่องนี้คือน่าสนใจหลายคนมากเลยค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เข้า สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ก็จะได้ไปดูกัน แล้วก็จะได้ คือจริงๆอ่ะฟังเพลงไปก่อนแล้วใช่ไหม คือเรายังอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นเวลาสุดท้าย อยากให้ไปดูอ่ะ เพราะมันจะได้อินว่าทำไมถึงเล่าเรื่องเพลงและร้องเพลงนี้ออกมา
อย่าเสียใจ
มีประสบการณ์ที่แบบว่าเหมือนเพลงนี้บ้างไหม
อืม คือเอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยมีเคสหนึ่งที่ทำไมถึงดาถึงร้องเพลงนี้ออกมาแล้วแล้วมันต้องแบบถ้าเกิดแฟนเพลงฟังเพลงนี้แล้วรู้สึก dark แล้วมันหน่วงๆแบบจุกๆอย่างเงี้ยค่ะคือมันถูกแล้วค่ะคืออยากให้ฟังแล้วจุกๆแล้วแบบดูเครียดๆ stress หน่อยเพลงนี้มันคือคนที่รู้ตัวเองว่าแบบถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายอ่ะ จะใช้ชีวิตยังไงให้มันแบบ มีความสุขที่สุด ดาเคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้องที่เป็นมะเร็งสมองอยู่นานมากแล้วค่ะคือไปช่วยน้องอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งก็คือครอบครัวเขาอะเสียน้องไปด้วยเคสมะเร็งสมอง
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
แล้วเราทำให้รู้สึกว่า คนเรามันจะแบบไปเมื่อไหร่ก็ได้เราเราควรจะแบบใช้ช่วงช่วงเวลาที่อยู่ตรงเนี้ยให้กับคนที่เรารักให้มากๆที่สุดมันก็จะยิ่งตอกย้ำในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอืม